สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ นี่ จะพามาดูนะครับ40บ้าพลังนะครับ นี่ ก็39ครับนี่ครับนี่บ้าพลัง <laughs> ใบมีดมีนะครับแต่ เอากระโปรงนะครับนี่เจ้าของนาครับเห็นไหมนี่ ดูนะครับนี่ ดูครับดูที่พื้นนะครับนี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
นี่ครับ ดูครับดูดิ40บ้าพลังครับ เต้ เต้ รถผมไม่แรงนะครับนี่แต่ว่าหินนะครับนี่ ฝีมือรถผมหมดนะครับงัดหินขึ้นนะครับ รถผมไม่ได้แรงนะครับแรงน้อยกว่าเพื่อนนะครับแต่ มีเทคนิคนะครับ นี่ ครับมีหน้าที่เอาขึ้นคนาครับนี่ดูเอาจะให้ดูความแตกต่างเลยครับ ว่าเอาดูเอาครับว่ายันมากับคูโบต้า นี่ครับ แรงม้าก็แตกต่างกันแค่1แรงม้านะครับ ก็ดูเอาครับเป็นแนวทางเลยนะครับ จะให้ดูกันจ้าๆเลยครับนี่ นี่ครับนี่ยันมาก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เอาละครับจะจิ้มแล้วครับนี่ ทำไมรถผมถึงจิ้มได้นะครับจิ้มหินนะครับ ทำไมใช้แต่รถผมนะครับ เพราะว่ารถผมนะครับเอาสกีออกนะครับ โอ้โหเกือบชนกันครับ ดูครับดูยันมาครับเอาแต่ฟรีล้อเลยนะครับถ้าเจองานอย่างนี้นะครับ เจอหินครับนี่ บ้าพลังครับ นี่ ลมไม่กลัวหินไม่กลัวต้นไม้ไม่กลัวนะครับ นี่ กลัวแต่นะครับ กลัวแต่ไม่จ่ายนะครับ นี่หน้างานยังไงพากันลุยหมดนะครับสามสหายนะครับ นี่ยันมาครับ ดูนะครับ ดูครับดูครับดูครับนี่หินนะมีแต่หินครับ เจ้าของนาบอกให้ปรับด้วยครับนี่ก็ได้ระดับแล้วครับ เอาหินขึ้นก็เสร็จแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ผมก็จะเอาหินลูกนี้ออกนะครับ นี่เห็นไหมบนล้อรถนะครับ ใหญ่ครับ เท่าล้อรถเลยนะครับ จะให้ดูยันมาหน่อยครับ เตะยันมาโชว์พลังครับ เอ้ย ดูครับ ดูยันมาบ้าพลังนะครับ นี่แน่ เอ้ย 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 ดูครับ เอ้ย ครับ ดูครับ ปรับนาด้วยครับ นี่ไม่ทราบว่าเพื่อนๆคิดยังไงครับ หน้างานอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ก็เสี่ยนิงนะครับนี่ แฟนยังไม่มีครับ ใครที่โสดนะครับ คนนี้นะครับ นี่ นี่ลูกชายหล้าครับ มูลค้อนนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เสี่ยนิงนะครับ นาก็ติดถนนดำนะครับ ไม่ได้ติด ธ.ก.ส. นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเพื่อนจะหาว่ามัวแต่ถ่ายคลิปนะครับ นี่ ไอ้บ้าพลังครับ นี่ ไอ้ น่าจะเกียร์ 2 นะครับ นี่ ไอ้ ดูครับ นี่ ลุยครับ สายลุยครับ บางคนก็ถ้าเป็นนาหินก็ไม่ลงเลยนะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ไม่ทำเลยครับ บางคนนะครับ นี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ เจอกับหน้างานนี่ครับ